เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับน้องรินของเรานั่นเองนะครับ กับเซต perk ที่ชื่อว่าเซต perk กันไม้ เซต perk กันไม้ อันนี้ค่อนข้าง เรียกว่าสาย เอาฮาแล้วกันนะครับ เอาไปเล่นจริงจังไม่ค่อยจะได้หรอก อันนี้เอาฮาล้วนๆเลย ก็คือ perk ที่1เนี่ย พอเราทำลายไม้ไปได้2แผ่นเนี่ย หลังจากนั้นตอนที่เราโดน stun เนี่ย แผ่นนั้นจะ พังทันทีนะครับ เป็น perk ที่ค่อนข้างดีนี่ครับ ส่วนอันนี้ประจุไฟฟ้าอันนี้ไม่เกี่ยวเลย ตีเซอร์ล้มเครื่องระเบิดแค่นั้นเลย อันนี้เปลี่ยนได้แล้วแต่คนถ้ามี perk อะไรที่เอามากั้นหน้าต่างได้ อันนี้ก็เอามาใช้แทนก็ได้นะ ถ้าใครอยากจะเกรียนกว่านั้นแต่ผมไม่มีละ มีหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเอาอันนี้แล้วกันนี่ครับเพราะผม ส่วนตัวผมชอบอันนี้มากกว่า ส่วนอันนี้ เชิดชูเลือด อันนี้ผมแนะนำเป็นเลเวล3มากกว่านะ ก็คือทุกครั้งที่เราตีเซอร์เจ็บเนี่ย ไม้ในรัศมี 24 เมตรจากเราวางไม้ไม่ได้ โยนไม้ไม่ได้นั่นเองนะครับ เป็นเวลา 15 วิก็ถือว่าเยอะพอสมควร แต่ว่า3เลเวล3เนี่ยก็จะได้รัศมีมันมากกว่านะครับ ส่วนอันนี้กลัวที่แคบนะครับ ทุกครั้งที่ปั่นไฟเสร็จ หน้าต่างและสิ่งกีดขวางที่โดดข้ามได้จะถูกปิดกั้นไม่ให้ใช้เป็นเวลา 30 วิ add-on เนี่ยผมจะเอาเป็นอันนี้นะครับ ก็คือระยะเวลาหลอกหลอนเนี่ยเพิ่มขึ้น 70% แต่ว่าความเร็วเคลื่อนที่ของเราเนี่ยลดลง 15% นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือชาร์จการหลอกหลอนทันทีเมื่อโดน stun อันนี้ก็จะบวกกับอันนี้นะครับ พอไม้โดนทำลายปุ๊บ เราก็จะโดน stun ไม่ใช่สิ โดน stun ด้วยไม้อีกทีหนึ่งปุ๊บ อันนี้ก็จะ regen ทันที นะครับ ชาร์จเสร็จทันทีแล้วเราก็จะเอาโมลิไปขำๆนะครับผมมีตั้ง 6 อันนะโมลิเอาไปขำๆนะครับ ไปดูกันดีกว่า มาแล้วครับผม อยู่กับด่านใหม่ ด่านฮอกกี้เนี่ย อุ๊ย ก้น น้องตูด โอเค ไอสัตว์ ตกใจหมด โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรนะ ห้องนี้เป็น drop down นะครับ โอเค เจอแล้วครับผม โอเค โดนสตันไปแล้ว1รอบ โอเค เอาดิ เอาดิ เอาไงน้อง โอ้โห โดนไปเลย โดนไปเลย พังไม้ไปก่อนเลยครับผม โอเค โดนแล้วนะ1คนนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่เฝ้านะ เฮ้ยคลอเดตเหรอ โอเคคลอเดต อ้าวว่าไงคลอเดต กั้นไม้แบบโอ้โห perk กั้นไม้นี่มันแบบรัวๆเลยอะ perk กั้นไม้มันมารัวๆเลย โอเคเขาฮิวกันค่อนข้างเร็วนะครับ พังไม้ก่อนแล้วกันเนาะ ผมไม่ค่อยรีบนะ เออ โอเคเอด้า เฮ้ย ไม่โดนเหรอ โอเค ตอนนี้น่าจะโดนแขวนกันเกือบจะ ครบทุกคนนะตอนนี้เหลือคนเดียวนะครับที่ยังไม่ได้แขวนนะ ตอนนี้เครื่องนั้นนี่น่าจะ โอเคมีการปั่นกันเกิดขึ้นครับ โอเคตอนนี้ perk นี่น่าจะได้ที่แล้ว เขาโดดแน่ เออ เอา โอเค คนนี้โดนบ่อยแล้วนะ เฟส2แล้วนะคนนี้ เฮ้ย หลุดเหรอ เรียบร้อย ไม้ระเบิดปะเนี่ยไม่ระเบิดเหรอ โอเคหยิบไปเลย เซอร์เล่นไม้ไม่ค่อยได้เนี่ยครับสังเกตดูนะเขาจะวิ่งวนไม้แล้วก็ไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้ ไอ้คนนี้ยังเฟส2อยู่ตอนแรกผมคิดว่าเฟส3ไง เครื่องนี้น่าจะใกล้เสร็จแล้วล่ะ โอเค มาปั่นเครื่องนี้สินะ โอเค ไปไหนแล้วนะ เรียบร้อยครับผม โอเค เขาหิวกันค่อนข้างเร็วนะ ที่นี้หิวค่อนข้างเร็วเลยครับผม โอเคมีตะขออยู่ตรงนี้นะ โอเค ยังไม่ได้บิงเลยอ่ะ ผมลองบิงไปดูหน่อยแล้วกันเนาะ เฮ้ยมีคนมาปั่นนะ เครื่องนั้นเนี่ยน่าจะ โอเค โอเคครับผม เห็นไหมเขาวิ่งเข้าไม้ไม่ได้เลยเว้ย ผมตามนะผมบอกเลยผมตามนะครับ เรียบร้อย โหลินเล่นไม่หนุกเลยว่ะ ตีเป็นล้มตีเป็นล้มอย่างเดียวเลย แต่เขาหิวกันเร็วมาก เร็วแบบเร็วมากอ่ะ เฮ้ยเขาไม่ปั่นวะ น่าจะปั่นเครื่องนี้ปะ เครื่องนี้ก็ไม่ปั่นเหรอ น่าจะปั่นข้างบนกันอยู่นะ เครื่องนี้ก็ไม่ได้ปั่นเลยแฮะ น่าจะอยู่ข้างบนกันนะครับ เอ ใช่เหรอเนี่ย หนีกันไปหมดแล้วเหรอ เฮ้ย อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ วิ่งฉีกมาทางนี้ครับ เฮ้ยเขาทำลายโทเทมไฟผม เรียบร้อย โทเทมไฟก็แค่กั้นไม้อะน้อง คนนี้เราโมลิได้ยังครับเนี่ย ยังไม่ได้นะ คนนี้ยังโมลิไม่ได้ โอเค คนนี้ยังเฟส2อยู่นะ ผมว่าเครื่องนั้นเนี่ย น่าจะมีการปั่นกันอยู่ ไม่มีเลยเหรอ ว่าไงคลอเดต อ้าว หายไปไหนแล้ววะ น่าจะขึ้นข้างบนไปแล้วครับผม เฮ้ย โอเค มีการปั่นข้างบนกันเกิดขึ้นว่ะ เฮ้ย ไม่ถึง มอบปะเนี่ย มอบปะเนี่ย โอเค โมลิเลยครับผม โมลิไปเลย โอเค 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 เรียบร้อย เครื่องนั้นพังอยู่นะ เครื่องนี้มีการปั่นเกิดขึ้นครับ โอเค เขาวิ่งฉีกมาทางนี้นะ มาทางนี้นะครับ อ้าว ว่าไงคุณเอด้า วิ่งไปไหนครับเนี่ย ว่าไงครับผม มูลี่คนไปเลยดีไหมเนี่ย โอเค โมลี่อีกคน จัดการไปเลยครับผม เหมือนเซอร์เขายอมแพ้เครื่องนี้ยังเหลือเครื่อง ฝั่งทางนี้ แล้วก็เครื่องข้างบนครับ อยู่ไหนกันนะ เครื่องนี้ก็ไม่มี ต้องตรงนั้นนี่น่าจะมีผมว่า ไม่มีฮะ ทำลายไม้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เครื่องนี้ก็ไม่มีนะ เฮ้ยแต่มีอ้าวว่าไงครับผม ว่าไงครับผมคุณเคสเดลสาร์ วางก่อนเลยครับผมแล้วก็โมริไปเลยคนสุดท้ายนี่ ช่างมันแล้วกันเนาะ คนสุดท้ายนี่ผมไม่ค่อยซีเรียส เพราะว่าก็เก็บมา หลายคนละ เจอหลุมก่อนครับผมเจอหลุมก่อนครับผม โห ตูคือเกิดแบบ เป็นใจให้คอเด็ดมากอะ อ้าวออกไปแล้ว แปลว่าประตูนี้อะดิ ออกไปแล้วครับผม ถือว่าโชคดีนะคอเด็ดแต่ว่าเราไม่ได้สนเก็บ4อ่ะคือถ้าตะกี้เราสนเก็บ4แล้วก็ไม่ต้องโมลิคนสุดท้ายอ่ะนึกออกปะ แต่ก็โอเคนะคมๆครับผม คมๆปะ โอ้โห perk เซตนี้เอาไปเล่นได้ไหมมันก็ได้แหละแต่มันก็ต้องด่านที่แบบ นึกออกปะ มันก็ต้องไม้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ทำให้เซอร์มันวิ่งเข้าแต่ไม้อะ แต่แต้ม 24,000 ก็โอเคนะแต่ถ้า perk นี้เป็นเลเวล3ก็น่าจะโอเคกว่านี้นะแล้วก็ถ้าอยากเก็บ4ตะกี้นะถ้าอยากเก็บ4ก็แค่ไม่โมลิคนสุดท้ายคนที่3แล้วก็ไล่หาคนสุดท้ายแต่ตะกี้ผมไม่ค่อยซีเรียสไง เอาชิวๆครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะก็ชิวๆครับเป็นแนวทาง เอาไว้เล่นขำๆนะเอาไปเล่นจริงจังไม่ค่อยได้หรอกเลยไอ้ perk เนี้ยนี่ครับแม่ง กั้นไม้อย่างเดียวเลยเอาละครับก็สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ